เออ สิเหลเนี่ย ตรงโรงแรม
นี่นะ มาอยากลูกอยากหลาน
มัวแล้ว บ่มีดอก เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว
ไม่สัก
โอ้ย โอ้ย แปลงยานำมาได้ก็บ่ขึ้น ยาบ่อยู่
เอามาขายเรื่องดีกว่า
ตกนี่บ่ได้ตกไปพุ่นดี
อันนี้ไม้หอมลงเด้ง ไม้หอมฮิโนกิ ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ มีอยู่ในออนไลน์ สูญพันธุ์ไปจากประเทศไทย ประเทศไทยบ่มี มันสิหอม มัน
โอ้ แม่น ใช่ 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 เพราะว่าไปกับ สส วิทูล กับอดิศร เพ็งเกต กับสุทิน คลังแสง เอานักมวยไปตี ประเทศลาวไปต้มเหล้าช่วงตอนนั้นเป็น
ไปต้มเหล้า
ต้มเหล้า
เออ เอามวยไปห้าตัวชนะสาม โอ้ ชนะ แพ้สาม ชนะสองแต่ว่าไปเล่นตรงข้ามเบิดนะ
เออ เออ
บางทีชนะเฮาเล่นเต็มที่
เออ
เออ เออ แต่ว่า
ได้เงินสักเดือน
เออ บัดนี้ได้เงิน หมายถึงว่า เออ แต่ว่าตีตกไปรองจังซี่แหม
เออ
เล่าต่อมาเฮาก็ลองบนตัวราคาแหม คันบ่ได้เสียแพ้ ตีเท่ากันยกนี่ มวยไทยมันเก่ง เขาก็เล่น เล่น เขาก็ลอง
เออ
พอฮอดยกสามยกสี่เขาก็เบิดขาอ่อนขาหยังไป ว่าแล้วหมู่เดียวแม่นบ่ล่ะ ซื้อหลายเพราะว่า
เออ
สู้ว่าเนี่ยก็เอามาปั่นกันทั้งทีเหรอ
โอ้ย
เขาเอิ้นประเทศลาวนี่เขาเอิ้นไม้โลงเลง
ใช่ ไม้หอมโลงเลง
มันสิเป็นทั้งคู่ เขาแพงที่สุด เขาให้มาแผ่นหนึ่ง เขาบ่ให้ขวมซ้ำ เขาไว้เทิงเรือพุ้น เอามาห่อ มาปาดปันกัน ไม่เสียหยังกันว่าเนี่ย เอามาไว้บ้านนี่ ยุงก็บ่มี มดแมงมันค่อยหายไป
ไอ้ที่หอมนี่มันหอมเองบ่
หอมเอง ไอ้เวลาใสเนี่ย มันจะต้องเอาไปเฮ็ดหนอน
มันได้นอน มันได้ขี้มันเนี่ย
ตามขี้มันก็เอาไปเฮ็ดยังไง
ขี้มันเฮ็ดหนอน
เฮ็ดหนอน เฮ็ดที่นอน
ในหลวงเพิ่นก็นอนอันนี้แหละ
ครับ
มันกันโรคกันภัยว่าซั่นเขาเจ้าว่า ผมจำได้ละ แม่นี่ มันหอมตัวกับไม้โลงเลง
ไม้หอมโลงเลง แสดงว่านี่ลูกฮักของผม ว่ามันแล้วลูกฮอดชื่ออีหลีมัน
มันอยู่เทิงภูพุ้นนะครับ เอาเครื่องบินไปตัดเอาโคน
แม่น
เจ้าเมืองลาวนี่
ครับ แม่น เมืองลาวสมัยเมื่อมันหมด เมื่อ 30 ปีที่แล้ว
แพงก็ไม้ก็ยุง แพงก็ทุกอย่าง
แพงกว่าทุกอย่าง
เอิ้นไม้โลงเลง
ถ้ามีเนี่ยว่ามันคนธรรมดาเนี่ยนี่ครับ
แม่น แม่น ต้องคนหน้าตาดี
ทำเสร็จมาตั้งแต่ไหนมา
เอามาแต่อุดรครับ
ได้มาตั้งแต่
เอฟซีอันเราเป็น มันยังอีกอยู่ คันมาหาลูกหลานดู ลูกหลานสิพาไปหา
เอาจังซี่ คันได้มาจักค่าสิมาให้ได้บาดนี้หมู่เขาก็ตัดไปเอาได้เบิดแล้ว
นี่
มันเบิดเลย สาธุ อินโตก็ไฟบาดนี้สิมาแจกพระ
อ๋อ
มันมีเด็กน้อยอยู่เรือนจำเขาแจก
เขาสิพาไปเอากันซั่น
พ่อได้แจกพระ
สิเอาส่ำใดครับ
เอาพ่อได้แจกพระพุทธรูป
โอ้ย ว่าสิให้เยอะๆ เท่านี้ สิบ่ได้ให้เด้นี่ แค่สิเอาน้อยๆ
เอาพระพุทธรูปองค์ใหญ่เติบแล้วเนาะ ก็สิเอา บ่ไปเอาทั้งกำปั้นนี่ดิ <laughs> สิเอาองค์สมควรเอามาได้ มันแจก มันแจก มันเป็นไม้
มันหน้าแปดเลย ไม้มงคล